ครับสำหรับคลิปนี้ จะเป็นเหรียญหนึ่งบาท เป็นเหรียญหนึ่งบาทในรัชกาลที่เก้า เหรียญหนึ่งบาท ผลิตจาก คิวโปรนิเกิล คิวโปรนิเกิลแม่เหล็กจะดูดไม่ติด เหรียญนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่หนึ่ง กรัม มีความโตของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร ด้านหน้าจะมีพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า วงขอบจะเป็นเฟืองสลับ เป็นเฟืองตลอดทั้งเหรียญ ส่วนทางด้านก้อย ก็จะเป็นวัด ลักษณะของเหรียญหนึ่งบาทจะมีทางด้านพระเศียร หรือด้านหัวด้านก้อย ชี้ไปคนละทาง หรือเหรียญ พระเศียรสลับ ซึ่งเป็นปกติของเหรียญ ที่ใช้หมุนเวียน และสำหรับคลิปนี้ก็จะดูแค่จุดเดียว ไม่ต้องเป็นพระเศียรตรง เปิดรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญหนึ่งบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จะมีด้วยกันทั้งหมดสองรูปแบบ คือแบบช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาว และเหรียญที่มีราคาสูง จะเป็นแบบ ช่อฟ้ายาว ช่อฟ้าสังเกตที่ เป็นช่อฟ้าหลังอุโบสถ ดังในคลิปจะเป็นแบบช่อฟ้ายาว แต่ไม่ใช่ปีพศ เหรียญนี้เป็นแค่เหรียญตัวอย่าง ย้ำนะครับว่าปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นพระเศียรแบบสลับธรรมดาในราคาเหรียญละ สามร้อย บาท ซึ่งราคาก็อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วย ช่องทางการติดต่อจะอยู่ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ